สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Woratle Channel ครับ ในคลิปนี้จะมาพูดถึง รายชื่อสถานีรถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล มีรถไฟฟ้าสายอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ รถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล มีสถานีที่เปิดให้บริการแล้ว ทั้งหมด 190 สถานี รถไฟฟ้า BTS 60 สถานี สายสุขุมวิท 47 สถานี และสายสีลม 14 สถานี โดยมีสถานีสยาม เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างทั้งสองสาย รถไฟฟ้ามหานคร 107 สถานี สายเฉลิมราชมงคล 38 สถานี สายฉลองราชธรรม 16 สถานี โดยมีสถานีเตาปูน เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างทั้งสองสาย สายนคราพิพัฒน์ 23 สถานี และสายสีชมพู 30 สถานี รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์ 8 สถานี รถไฟฟ้าสายสีทอง 3 สถานี รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง 13 สถานี สายธานีรัถยา 10 สถานี และสายนครวิถี 4 สถานี โดยมีสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างทั้งสองสาย รถไฟฟ้า BTS สายสุขุมวิท หรือสายสีเขียวอ่อน รถไฟฟ้า BTS สายสุขุมวิท มีทั้งหมด 47 สถานี ได้แก่ สถานีคูคต สถานีแยกคปอ. พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช สะพานใหม่ สายหยุด พหลโยธิน 59 วัดพระศรีมหาธาตุ กรมทหารราบที่ 11 บางบัว กรมป่าไม้ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เสนานิคม รัชโยธิน พหลโยธิน 24 ห้าแยกลาดพร้าว หมอชิต สะพานควาย เสนาร่วม สถานีในอนาคต อารีย์ สนามเป้า อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ พญาไท ราชเทวี สยาม ชิดลม เพลินจิต นานา อโศก พร้อมพงษ์ ทองหล่อ เอกมัย พระโขนง อ่อนนุช บางจาก ปุณณวิถี อุดมสุข บางนา แบริ่ง สำโรง ปู่เจ้า ช้างเอราวัณ โรงเรียนนายเรือ ปากน้ำ ศรีนครินทร์ แพรกษา สายลวด และสถานีเคหะครับ รถไฟฟ้า BTS สายสีลม หรือสายสีเขียวเข้ม รถไฟฟ้า BTS สายสีลม มีทั้งหมด 14 สถานี ได้แก่ สถานีสนามกีฬาแห่งชาติ สถานีสยาม ราชดำริ ศาลาแดง ช่องนนทรี เซนต์หลุยส์ สุรศักดิ์ สะพานตากสิน กรุงธนบุรี วงเวียนใหญ่ โพธิ์นิมิตร ตลาดพลู วุฒากาศ และสถานีบางหว้าครับ รถไฟฟ้า BTS สายสีทอง รถไฟฟ้า BTS สายสีทอง มีทั้งหมด 3 สถานี ได้แก่ สถานีกรุงธนบุรี เจริญนคร และสถานีคลองสานครับ รถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมราชมงคล หรือสายสีน้ำเงิน รถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมราชมงคล มีทั้งหมด 38 สถานี ได้แก่ สถานีท่าพระ สถานีจรัญ 13 ไฟฉาย บางขุนนนท์ บางยี่ขัน สิรินธร บางพลัด บางอ้อ บางโพ เตาปูน บางซื่อ กำแพงเพชร สวนจตุจักร พหลโยธิน ลาดพร้าว รัชดาภิเษก สุทธิสาร ห้วยขวาง ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย พระราม 9 เพชรบุรี สุขุมวิท ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ คลองเตย ลุมพินี สีลม สามย่าน หัวลำโพง วัดมังกร สามยอด สนามชัย อิสรภาพ บางไผ่ บางหว้า เพชรเกษม 48 ภาษีเจริญ บางแค และสถานีหลักสองครับ รถไฟฟ้ามหานคร สายฉลองรัชธรรม หรือสายสีม่วง รถไฟฟ้ามหานคร สายฉลองรัชธรรม มีทั้งหมด 16 สถานี ได้แก่ สถานีคลองบางไผ่ สถานีตลาดบางใหญ่ สามแยกบางใหญ่ บางพลู บางรักใหญ่ บางรักน้อยท่าอิฐ ไทรม้า สะพานพระนั่งเกล้า แยกนนทบุรี 1 บางกระสอ ศูนย์ราชการนนทบุรี กระทรวงสาธารณสุข แยกติวานนท์ วงศ์สว่าง บางซ่อน และสถานีเตาปูนครับ รถไฟฟ้ามหานคร สายนคราพิพัฒน์ หรือสายสีเหลือง รถไฟฟ้ามหานคร สายนคราพิพัฒน์ มีทั้งหมด 23 สถานี ได้แก่ สถานีลาดพร้าว สถานีภาวนา โชคชัย 4 ลาดพร้าว 71 ลาดพร้าว 83 มหาดไทย ลาดพร้าว 101 บางกะปิ แยกลำสาลี ศรีกรีฑา หัวหมาก กลันตัน ศรีนุช ศรีนครินทร์ 38 สวนหลวง ร.9 ศรีอุดม ศรีเอี่ยม ศรีลาซาน ศรีแบริ่ง ศรีด่าน ศรีเทพา ทิพวรรณ และสถานีสำโรงครับ รถไฟฟ้ามหานคร สายสีชมพู รถไฟฟ้ามหานคร สายสีชมพู มีทั้งหมด 30 สถานี ได้แก่ สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี สถานีแคราย สนามบินน้ำ สามัคคี กรมชลประทาน แยกปากเกร็ด เลี่ยงเมืองปากเกร็ด แจ้งวัฒนะปากเกร็ด 28 ศรีรัช เมืองทองธานี แจ้งวัฒนะ 14 ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ โทรคมนาคมแห่งชาติ หลักสี่ ราชภัฏพระนคร วัดพระศรีมหาธาตุ รามอินทรา 3 ลาดปลาเค้า รามอินทรากม. 4 ไมยราพ วัชรพล รามอินทรากม. 6 คู้บอน รามอินทรากม. 9 วงแหวนรามอินทรา นพรัตน์ บางชัน เศรษฐบุตรบำเพ็ญ ตลาดมีนบุรี และสถานีมีนบุรีครับ รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์ หรือสายซิตี้ รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์มีทั้งหมด 8 สถานี ได้แก่ สถานีสุวรรณภูมิ สถานีลาดกระบัง บ้านทับช้าง หัวหมาก รามคำแหง มักกะสัน ราชปรารภ และสถานีพญาไทครับ รถไฟฟ้าชานเมือง สายธานีรัถยา หรือสายสีแดงเข้ม รถไฟฟ้าชานเมือง สายธานีรัถยา มีทั้งหมด 10 สถานี ได้แก่ สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ สถานีจตุจักร วัดเสมียนนารี บางเขน ทุ่งสองห้อง หลักสี่ การเคหะ ดอนเมือง หลักหก และสถานีรังสิตครับ รถไฟฟ้าชานเมือง สายนครวิถี หรือสายสีแดงอ่อน รถไฟฟ้าชานเมือง สายนครวิถี มีทั้งหมด 4 สถานี ได้แก่ สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ สถานีบางซ่อน บางบำรุ และสถานีตลิ่งชันครับ จุดเปลี่ยนเส้นทางสถานีรถไฟฟ้าสายอื่น จุดเปลี่ยนเส้นทางสถานีรถไฟฟ้า BTS สายสุขุมวิท สถานีวัดพระศรีมหาธาตุ สายสีชมพู สถานีร่วม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สายสีน้ำตาล โครงการ ห้าแยกลาดพร้าว สายสีน้ำเงิน สถานีพหลโยธิน หมอชิต สายสีน้ำเงิน สถานีสวนจตุจักร พญาไท สายซิตี้ สถานีพญาไท และสายสีแดงอ่อน สถานีพญาไท โครงการ ราชเทวี สายสีส้ม สถานีราชเทวี โครงการ สยาม สายสีลม สถานีร่วม และสายสีส้ม สถานีประตูน้ำ โครงการ อโศก สายสีน้ำเงิน สถานีสุขุมวิท และสถานีสำโรง สายสีเหลือง สถานีสำโรง จุดเปลี่ยนเส้นทางสถานีรถไฟฟ้า BTS สายสีลม สถานีสยาม สายสุขุมวิท สถานีร่วม และสายสีส้ม สถานีประตูน้ำ โครงการ สถานีศาลาแดง สายสีน้ำเงิน สถานีสีลม ช่องนนทรี BRT สถานีสาทร กรุงธนบุรี สายสีทอง สถานีกรุงธนบุรี วงเวียนใหญ่ สายสีม่วง สถานีวงเวียนใหญ่ กำลังก่อสร้าง และสายสีแดงเข้ม สถานีวงเวียนใหญ่ โครงการ ตลาดพลู BRT สถานีราชพฤกษ์ วุฒากาศ สายสีแดงเข้ม สถานีวุฒากาศ โครงการ และสถานีบางหว้า สายสีน้ำเงิน สถานีบางหว้า จุดเปลี่ยนเส้นทางสถานีรถไฟฟ้าบีทีเอส สายสีทอง สถานีกรุงธนบุรี สายสีลม สถานีกรุงธนบุรี และสถานีคลองสาน สายสีแดงเข้ม สถานีคลองสาน โครงการ จุดเปลี่ยนเส้นทางสถานีรถไฟฟ้ามหานคร สายสีน้ำเงิน สถานีบางขุนนนท์ สายสีส้ม สถานีบางขุนนนท์ โครงการ และสายสีแดงอ่อน สถานีจรัญสนิทวงศ์ โครงการ สถานีเตาปูน สายสีม่วง สถานีร่วม บางซื่อ สายสีแดงอ่อน สายสีแดงเข้ม สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ และสายซิตี้ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ กำลังก่อสร้าง สวนจตุจักร สายสุขุมวิท สถานีหมอชิต พหลโยธิน สายสุขุมวิท สถานีห้าแยกลาดพร้าว ลาดพร้าว สายสีเหลือง สถานีลาดพร้าว ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย สายสีส้ม สถานีร่วม กำลังก่อสร้าง เพชรบุรี สายซิตี้ สถานีมักกะสัน และสายสีแดงอ่อน สถานีมักกะสัน โครงการ สุขุมวิท สายสุขุมวิท สถานีอโศก สีลม สายสีลม สถานีศาลาแดง หัวลำโพง สายสีแดงเข้ม สถานีหัวลำโพง โครงการ สามยอด สายสีม่วง สถานีร่วม กำลังก่อสร้าง อิสรภาพ สายสีทอง สถานีอิสรภาพ โครงการ และสถานีบางหว้า สายสีลม สถานีบางหว้า จุดเปลี่ยนเส้นทางสถานีรถไฟฟ้ามหานคร สายสีม่วง สถานีบางรักน้อยท่าอิฐ สายสีลม สถานีบางรักน้อยท่าอิฐ โครงการ สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี สายสีชมพู สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี และสายสีน้ำตาล สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี โครงการ บางซ่อน สายสีแดงอ่อน สถานีบางซ่อน และสถานีเตาปูน สายสีน้ำเงิน สถานีร่วม จุดเปลี่ยนเส้นทางสถานีรถไฟฟ้ามหานคร สายสีเหลือง สถานีลาดพร้าว สายสีน้ำเงิน สถานีลาดพร้าว สถานีแยกลำสาลี สายสีส้ม สถานีแยกลำสาลี กำลังก่อสร้าง และสายสีน้ำตาล สถานีแยกลำสาลี โครงการ หัวหมาก สายซิตี้ สถานีหัวหมาก และสายสีแดงอ่อน สถานีหัวหมาก โครงการ และสถานีสำโรง สายสุขุมวิท สถานีสำโรง จุดเปลี่ยนเส้นทางสถานีรถไฟฟ้ามหานคร สายสีชมพู สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี สายสีม่วง สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี และสายสีน้ำตาล สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี โครงการ หลักสี่ สายสีแดงเข้ม สถานีหลักสี่ วัดพระศรีมหาธาตุ สายสุขุมวิท สถานีร่วม และสถานีมีนบุรี สายสีส้ม สถานีมีนบุรี กำลังก่อสร้าง จุดเปลี่ยนเส้นทางสถานีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์ สถานีลาดกระบัง สายสีแดงอ่อน สถานีลาดกระบัง โครงการ สถานีบ้านทับช้าง สายสีแดงอ่อน สถานีบ้านทับช้าง โครงการ หัวหมาก สายสีเหลือง สถานีหัวหมาก และสายสีแดงอ่อน สถานีหัวหมาก โครงการ รามคำแหง สายสีแดงอ่อน สถานีรามคำแหง โครงการ มักกะสัน สายสีน้ำเงิน สถานีเพชรบุรี และสายสีแดงอ่อน สถานีมักกะสัน โครงการ ราชปรารภ สายสีส้ม สถานีราชปรารภ โครงการ และสถานีพญาไท สายสุขุมวิท สถานีพญาไท และสายสีแดงอ่อน สถานีพญาไท โครงการ จุดเปลี่ยนเส้นทางสถานีรถไฟฟ้าชานเมือง สายสีแดงเข้ม สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ สายสีแดงอ่อน สถานีร่วม สายสีน้ำเงิน สถานีบางซื่อ และสายซิตี้ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ กำลังก่อสร้าง สถานีบางเขน สายสีน้ำตาล สถานีบางเขน โครงการ หลักสี่ สายสีชมพู สถานีหลักสี่ และสถานีดอนเมือง สายซิตี้ สถานีดอนเมือง กำลังก่อสร้าง จุดเปลี่ยนเส้นทางสถานีรถไฟฟ้าชานเมือง สายสีแดงอ่อน สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ สายสีแดงอ่อน สถานีร่วม สายสีน้ำเงิน สถานีบางซื่อ และสายซิตี้ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ กำลังก่อสร้าง สถานีบางซ่อน สายสีม่วง สถานีบางซ่อน และสถานีตลิ่งชัน สายสีลม สถานีตลิ่งชัน โครงการ ใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะแบ่งเป็นตอน ติดตามได้เร็วๆนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ